ทำอะไรอะคะ
ขอโทษนะอย่าทำอะไรแม่ฉันเลยนะ
พี่เจ
ใจพี่ขอโทษ
มามียา เจจะไป channel
เจเจเจใจ ซีซั่นนี้มันมีไม่รอดแล้วติดจนได้ มัน โควิดที่ไหนล่ะมันซอมบี้ เออ หนีไปลูกเออ
พร้อมหรือยังพี่เจ
พร้อมแล้วใจ
อืมสามสองหนึ่งเริ่มอะไรนี่พี่เจนี่มันใจเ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 จ
โอ้ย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 โลกจะแตกแล้วเนี่ยซอมบี้บุกเนี่ยฮะยังจะมาแย่งข้าวเหนียวมะม่วงกันอีก
นั่นสิคะหมีซอมบี้ระบาดหนักขนาดนี้เราจะรอดไหมคะ
มีครับแล้วซอมบี้มันจะมาถึงเราไหมครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะมันมีอ่ะสร้างบ้านมันแน่นหนามีทั้งรั้วไฟฟ้าประตูกับไฟฟ้าเข้ามันไม่ได้หรอก แล้วที่สำคัญนะ มีได้เตรียมน้ำ
น้ำ
ใช่น้ำแล้วก็เตรียมอาหาร
ว้าว
ที่สามารถทำให้เราอยู่ได้เป็นเดือน
น่ากินจังเลยก็มามี
ไปเอาไปกินยามฉุกเฉินอืม
อืม
อืมมียังมี item เด็ดด้วยนะอันนี้นันยาง Have Fun สวมใส่ง่ายไม่ต้องผูกเชือกสวมปุ๊บวิ่งหนีซอมบี้ปั๊บไม่ต้องตัดเชือกไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยนะ
อืม
เอามานี่คุณจะกิน เท่สุดเท่สุดเลยค่ะให้ได้ใส่เป็นโรงเรียนบอกแล้วสาวกรี๊ดแน่นอนคนมองทั้งโรงเรียนเลย
โอ้หนูขี้เกียจผูกเชือกรองเท้ามานานแล้ว
ขี้เกียจจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า ซอมบี้มาถึงที่นี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตกใจเพิ่งตกใจมามีว่าผ่านเข้ามาในรั้วไฟฟ้ามามีไม่ได้หรอกได้ยินไหมเสียงช็อตแปะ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 นั่นน่ะเดี๋ยวก็โดนไฟดูดตายเชื่อมี
แบะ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 
เฮ้ยนี่มันรั้วไฟฟ้าเลยนะ
มันมีครับนี่มันซอมบี้ไม่ใช่หมา พี่เจ เราจะรอดไหมเนี่ยพี่เจมัมมี่ก็ถูกกัดไปแล้วมัมมี่กลายเป็นซอมบี้หรือมัมมี่จะมากัดเราไหม มาด้วยเนี่ย
เงียบหยุดนี่เห็นไหมพี่เห็นโฆษณานี้ผ่านตรงหน้า YouTube หลายรอบแล้ว
หนูน้อยกลัวนักปราบซอมบี้โฆษณาแบบนี้ก็มีอ่ะ
ฮัลโหลหนูน้อยกูกูกลัวนะปราบซอมบี้ตอนตอนนี้มีซอมบี้มาให้ปราบเออใช่ใช่ใช่ตรงตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยตรงนั้นเออใช่ใช่
ไม่นะทำไมไม่ไป พี่ว่ายน้ำไม่เป็นไหนก็ว่ายน้ำไม่เป็น
เราตายกันหมดแน่
โอ้พี่จะกลับกลับกลับทางอย่างนั้น หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าซอมบี้ ไม่ไหวแล้วนะ นักปราบซอมบี้โกโกวาจะลงทันเธอเอง เย้
เย้นักปราบซอมบี้โกโกวามาแล้ว
เย้ หืมซอมบี้ตัวนี้อ้วนจริงๆหม้อเกือบใส่ไม่ได้
เย้ กล้าซอมบี้กันไม่ลงหม้อไปเลยอยู่แค่นั้นแหละไปดูเร็ว
ใช่
ขอบคุณมากนะหนูน้อยโกโกวานักปราบซอมบี้หนูก็จะไม่มาซะแล้ว
ต้องต้องมาสิคะ มันเป็นหน้าที่หนูสิคะจะช่วยแล้วนะคะสวัสดีค่ะหนูกลับก่อนค่ะ
หนูน้อยโกโกวาไปช่วยแม่เราก่อนได้ไหมแม่ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ถ้าไม่เธอต้องช่วยแม่แล้วได้แน่นอนแล้วนะนะ
นะช่วยแม่พวกเราหน่อย
นะนะนะ อ่ะก็ได้ค่ะนำทางไปเลยค่ะ
เย้มันมีพวกเรามาช่วยแล้ว ขอบคุณมากนะโอ้โห โอ้ยถ้ามีเธออยู่ต้องช่วยแม่เราได้แน่ๆฮะเธอใส่นันยาง Have Fun ด้วยเหรอ
เอาแน่นอนค่ะเพราะว่ารองเท้านันยาง Have Fun เนี่ยเบานุ่มใส่สบายแถมไม่ต้องผูกเชือกจะได้มาทำภารกิจได้เร็วแบบวันนี้ไงคะ
อืม
จบการขายของไปเท่านี้ไปช่วยแม่เธอกัน
ไป
ไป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  มาเร็วมาเร็ว
มามี ใจฉันสะดวก
มีครับจะมาแล้ว พี่เจมามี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  มามี มามีมามี มามี มีไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
นึกว่าจะไม่ได้เจอมีอีกแล้วเข้าใจแฮะ
ทำอะไรอะคะ
ขอโทษนะอย่าทำอะไรแม่ฉันเลยนะ
พี่เจ
ใจพี่ขอโทษ
มามียา ใจเย็นเดี๋ยวดิ
โอ้ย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 โลกจะแตกแล้วเนี่ยซอมบี้บุกเนี่ยฮะยังจะมาแย่งข้าวเหนียวมะม่วงกันอีก
อย่าอย่าบอกนะคะว่าคุณแม่พยายามจะป้อนข้าวเหนียวมะม่วงให้ลูกอยู่ค่ะ
มามีค่ะพวกเราขอโทษ
เราขอโทษค่ะมามีที่ทิ้งมามีไป
ขอโทษค่ะมามีเราจะทำยังไงดีนะ เราจะไม่ให้มามีต้องเหงา
มามีกัดพวกเราเลยครับเราจะเป็นซอมบี้เพื่อนมามีเองหยุดก่อนค่ะทุกคน หนูไม่เคยเห็นซอมบี้ที่มีจิตสำนึกของคนมาก่อน อาจจะช่วยคุณแม่ซอมบี้ได้ค่ะ
ทำยังไงหนูน้อยกว่า
ตอนนี้หนูยังไม่รู้หรอกค่ะ
โอ้โห เรามาให้ความหวังกันทำไมเนี่ย
ที่เราไม่ละทิ้งความหวังเราร่วมมือกันเราช่วยคุณแม่ซอมบี้ได้แน่นอนค่ะ เราพร้อมได้เวลาออกเดินทางตามหาวิธีช่วยคุณแม่ซอมบี้เลย
อ่า
When there's no more hope is left in me,
นี่ตาม มะม่วงเดียว นี่
I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in.
เปิด เทอมใหม่เพื่อนๆอย่าลืมซื้อรองเท้านันยาง Have Fun ไปวิ่งหนีซอมบี้ด้วยกันนะ